สวัสดีครับ อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษตรจากคณะอะไร
ครุศาสตร์กรรม
อาจารย์รุ่งโรจน์ครับปีที่แล้วก็
คณะเดียวกัน
คณะ
ครุศาสตร์เหมือนกันครับ
ครับ ก็เราได้หารือกันเบื้องต้นแล้วได้แบ่งเป็นผมจะดูแลทางด้าน ของ 1.1 ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 1.2 1.3 1.4 5.1 และก็ 5.2 อาจารย์ เกษมนั้นก็ดูแลองค์ประกอบที่ 2 และองค์ประกอบที่
5 นาทีอัดแล้วก็กดเริ่มใหม่ใช่ไหมใช่ทุกๆ5 นาทีใช่
4 องค์ประกอบที่ 2 ก็มีตัวบ่งชี้ที่ 2.1 2.2 2.3และก็
อ๋อส่งเวลาไป5 นาที อืม
4.1 ส่วนทางด้านอาจารย์รุ่งโรจน์ก็ดูแลที่ 1.5 1.6 แล้วก็
ไม่ โอเค ขออนุญาต
3.1 แล้วจากนั้นช่วงบ่ายเราก็มาสรุปกัน ตอนช่วงแรกถ้าตอนที่ สัมภาษณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาก็ขอเชิญไปบันทึกรายการนะเราไปสรุปกัน ทีนี้ได้เวลา
คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิขออนุญาต ต้อนรับนะครับท่านประธานและท่านกรรมการนะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับคณะในการลงพื้นที่ตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2562 ได้แนะนำดังต่อไปนี้นะครับท่านแรกคือท่านอาจารย์ดร.สัมพันธ์สุขใสครับรองคณบดีด้านบริหารและพัฒนาระบบ ท่านที่สองท่านอาจารย์สายยุทธอุไรสกุลรองประธานกรรมการ ประเมินคุณภาพการศึกษาภายในคณะครับ ท่านที่สามอาจารย์วันดีศรีสวัสดิ์รองคณบดีด้านวิชาการและวิจัยครับ ท่านที่สี่ท่านอาจารย์สุภชาติเสถียรธนสารรองคณบดีด้านพัฒนานักศึกษาครับ ท่านที่ห้าท่านอาจารย์ดร.นันทยาพงศ์ประพันธ์ครับรองคณบดีประจำศูนย์สุพรรณบุรีครับ ท่านต่อทัพพงศ์ครับผู้หัวหน้าสำนักงานคณบดีครับ ท่านต่อไปนะครับท่านอาจารย์ทองศักดิ์สุดาครับผู้ช่วยคณบดีด้านสวัสดิการและจัดหารายได้ครับ ท่านอาจารย์ดร.จิดาภาเร่งมีศรีสุขผู้ช่วยคณบดีด้านประกันคุณภาพครับและหัวหน้าสาขาสังคมศาสตร์ครับ ท่านอาจารย์รุจิกาธรรมรัศมีผู้ช่วยคณบดีด้านกิจการระหว่างประเทศและหัวหน้าสาขาวิชาภาษาครับ ท่านอาจารย์พิมพรจันพิมพ์สุวรรณผู้ช่วยคณบดีด้านส่งเสริม และบริการวิชาการครับ ท่านอาจารย์กันตวีเวียงสีมาผู้ช่วยคณบดีด้านสัมพันธ์เครือข่ายครับ ท่านอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีดร.ธนรัตน์รัตนพงศ์ธรผู้ช่วยคณบดีด้านสื่อสารองค์กรครับ ท่านอาจารย์ดร.ธรณีนวนาทีครับผู้ช่วยคณบดีด้านวิจัยและนวัตกรรมและหัวหน้าสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ ท่านอาจารย์ณัฐีเพชรบุรีครับผู้ช่วยคณบดีด้านพัฒนาทรัพยากรบุคคลครับ แล้วก็หัวหน้างานคุณวรรณภาใหญ่มากครับหัวหน้างานวิชาการครับ แล้วก็คุณสุดารัตน์อ่ำปั้นหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาครับ นอกจากนั้นก็ยังมีน้องๆเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนนะครับ ที่มาต้อนรับมีท่านผู้ช่วยคณบดีท่านหนึ่งที่มาแล้วนะครับท่านอาจารย์ถาปกรณ์ทองคำนุชครับ ผู้ช่วยคณบดีด้านกิจกรรมนักศึกษาครับ ครับก็ทั้งหมดนี้ก็มาให้การต้อนรับท่านแล้วก็จะได้ให้เรื่องของข้อมูลในเรื่องของการประกันคุณภาพด้วยนะครับครับขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งแล้วก็วันนี้ขออนุญาตดูแลท่านเรื่องอาหารเบรกแล้วก็อาหารกลางวันรวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆครับมีอะไรที่ต้องการก็ขอท่านได้บอกทางฝ่ายเลขาครับขอบคุณท่านมากครับ
คณบดีรองคณบดี ผู้ช่วยคณบดีโดยเฉพาะไอ้เจ้าหน้าที่ฝ่ายประกัน คุณภาพทุกท่าน ผมในนามของผู้ประเมินของสกอรวมทั้งทีมงานก็มี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมเจนวิไลศิลป์ แล้วก็ ทางอาจารย์รุ่งโรจน์ แก้วศรีงามก็ปีที่แล้วก็ได้ร่วมงานกัน ก็รู้สึกเป็นเกียรติได้มาตรวจติดตามความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่ง มาดูจากเอกสารนั้นรู้สึกว่ามีความสมบูรณ์ก็ชื่นชมทางด้านดร.จิรภาได้พัฒนาขึ้นมาเยอะก็เกณฑ์การประเมินก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แน่ผมจะแบ่งกัน ตรวจก่อนก็เหมือนกับปีที่แล้วก็คือผมก็จะดูแลทางองค์ประกอบที่1ซึ่งมีตัวบ่งชี้ที่ 1.1 1.2 1.3 1.4 แล้วก็องค์ประกอบที่ 5 5.1 5.2 เพราะว่าเชื่อมโยงกันส่วนทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมนั้นดูแลองค์ประกอบที่ 2 2.1 2.2 2.3 แล้วก็ องค์ประกอบที่ 4 4.1 แล้วท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ก็ดูแลทางด้าน ก็จะดูในรายละเอียดต่อไป เกณฑ์การประเมินก็ยังใช้เหมือนเดิม แต่หลักการประเมินหลักพิชยาวิจารณ์มีอะไรก็เราจะต้องเสนอแนะ ให้มีการพัฒนาความเราใช้หลักเมตตาธรรมด้วยในการไปตรวจ กับประเมินเพราะนั้นทุกๆท่านสบายใจได้เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้อยากให้ท่านเสนอ โดยสรุปผลงานที่ท่านทำมาในรอบปี
ครับต่อไปก็จะเป็นรายงานการประเมินตนเองของคณะศิลปศาสตร์ในรอบปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจัดการศึกษาอยู่ที่ ทั้ง 4 ศูนย์พื้นที่นะครับ เราจัดการศึกษาที่เป็นสาขาวิชาชีพอยู่ที่พระนครศรีอยุธยากลางนนทบุรีและสุพรรณบุรีครับ แต่ส่วนที่ศูนย์ประสูตินั้นสอนแต่วิชาศึกษาทั่วไป นะครับ ก็เท่ากับว่าเราก็จัดการศึกษาใน2สายนี้ทั้ง4ศูนย์พื้นที่ทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ ที่นี่เราก็มี 4 หลักสูตรนะครับ ก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรการท่องเที่ยว หลักสูตรการโรงแรม แล้วก็หลักสูตรอุตสาหกรรมภาษาอังกฤษอุตสาหกรรมการบิน ซึ่งภาษาอังกฤษอุตสาหกรรมการบินนั้นเพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็สอนในกลุ่ม General Education ด้วยครับ ที่นนทบุรีก็มี 2 หลักสูตรครับ คือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารกับภาษาอังกฤษอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็ในปีต่อไป ก็จะมีอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือนวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการที่ศูนย์นนทบุรีนะครับ แล้วก็สอนวิชา General Education ด้วยครับ ที่สุพรรณบุรีก็จะมีเพียง 2 หลักสูตรนะครับ ก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษสื่อสารกับหลักสูตรการท่องเที่ยวครับ แล้วก็ GE นะครับให้กับทุกคณะครับ
ที่ตัดสินใจมาเรียนสาขานี้เพราะอะไรที่ตัดสินใจมาเรียนสาขานี้เพราะอะไร
สวัสดีครับชื่อนายศิรวัฒน์ธัญนีนะฮะ มาจากสาขาการโรงแรม
ปีที่
อยู่ปีที่สองครับ ที่ตัดสินใจมาเรียนสาขาการโรงแรมนะฮะเพื่อที่ มันสามารถแยกได้หลาย อาชีพอะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนสาขาการโรงแรมครับ
นายสรวิทย์สรรเสริญทิมครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการท่องเที่ยวครับ ที่ตัดสินใจมาเรียนครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวครับเป็นอาชีพที่เป็นมีความสำคัญนะครับของประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐนันท์ คงไพศาลครับนักศึกษาชั้นปีที่2จากสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารครับสาเหตุที่เลือกมาเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับเพราะผมคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาหลักที่เราทุกคนต้องใช้นะครับแล้วก็มันสามารถไปประกอบอาชีพได้หลายอาชีพครับก็เลยเลือกที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวิรัตเมฆสุวรรณนะครับอยู่ปีที่3ครับเรียนสาขาการโรงแรมครับ สาเหตุที่มาเรียนการโรงแรมนะครับก็ชื่นชอบในการบริการครับไม่ว่าจะเป็นบริการทางด้านการเสิร์ฟหรือว่าแม่บ้านนะครับแล้วก็ ส่วนงานที่ชอบแล้วก็อยากจะเป็นจริงๆของตัวตนนะครับก็คือ banquet ครับการจัดเลี้ยงครับ
ที่สื่อสารกับ ลูกค้า
ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีลูกค้าบางคนเข้ามาค่ะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะต้องใช้บ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นคนไทยมากกว่าเนี่ยค่ะแต่ว่าจะได้ทักษะการพูดอะไรเงี้ยจากการอบรมของคณะด้วย
เปิดมีหรือว่าทำออนไลน์ ไม่เรียนปกติมาหมด
ตอนหนูเรียนอะค่ะจะ ก็มีรายกลุ่มแต่ละวิสาขาวิชาอยู่แล้วค่ะมีรายกลุ่มแต่ว่าช่วงที่หนูเรียนอะจะเรียนกับอาจารย์ที่ในห้องมากกว่าค่ะแต่ว่าเวลาอาจารย์จะสั่งไลน์หรือว่า ส่งอะไรให้ดูเป็นความรู้เพิ่มเติมเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะส่งทางไลน์กลุ่มอะค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของออนไลน์
เป็น สิ่งที่ดีงานได้ทีม ผู้บริหารในที่นี้ให้ ข้อมูลเป็นอย่างทุกมิติ ที่ต้องการโดยเฉพาะการทั้งการสัมภาษณ์นักศึกษาและก็ศิษย์เก่า รวมทั้งทางด้านของการตรวจหลักสูตรก็ได้ดูทั้งของมค2ที่มาครบทั้ง ทั้ง 3 หลักสูตรจากข้อมูลย้อนกลับไปนั้นก็จะเห็นได้ว่าสรุปและการประเมินในระดับคณะของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิตัวบ่งชี้ที่ 1.1 ตามหลักสูตรนั้นที่ได้คะแนนมา 3.72 นั้นก็ยังยืนยันพูดคุยกับทางดร.จิตรภาที่จะให้อาจารย์ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวบ่งชี้ที่เป็นขบวนการจุด7ตัวก็คือตัวบ่งชี้ที่ 3.3.2 4.1 ที่ 5.1 5.2 5.3 และ 6.1 บ่งชี้ที่ 1.2 นั้นเนื่องจากว่าของท่านที่ประเมินไว้ได้ 2.03 นั้นก็อันนี้เพิ่มขึ้นได้ในปีการศึกษา 2560 คะแนนที่ให้ไว้เนี่ยเป็น 2.19 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของท่านมีอยู่แล้วแต่ยังขาดของศูนย์สุพรรณเสนอแนะก็คือหลักสูตรไหนที่ยังไม่มีปริญญาเอกถึง 20% ก็ควรที่จะบางหลักสูตรเขาก็ไปรวมกันเนื่องจากว่าหลักสูตรเปิด3แห่งใช้รหัสเดียวกัน แต่เวลาประเมินก็ประเมินแยก 1.3 ก็คือตำแหน่งทางวิชาการที่ของท่านมีอยู่ 16 เพิ่มเข้ามาอีก1ท่านเป็น 17 ก็คำนวณออกมาได้ 1.03 คะแนนเพิ่มขึ้นที่ 1.5 1.6 ครับ
จุด5นะครับก็คะแนนตามเดิมนะครับแต่ว่าข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาแล้วก็สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับเรื่องโควิด ก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องการตกงานอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าที่กลับมาอยู่บ้านหรือตกงานเนี่ยควรจะได้ประโยชน์จากการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมที่คณะได้เสริมให้นะครับเพื่ออนาคตอาจจะไปประกอบอาชีพส่วนตัวก็ได้นะครับอันนี้ คือเริ่มมีแล้วล่ะครับเห็นช่องทางแล้วแต่ว่ากิจกรรมควรจะเสริมให้มันเพิ่มขึ้นครับ ก็คือก็จะเป็นประโยชน์กับศิษย์เก่าด้วย
จุด6ก็ ขอเสริมนิดหนึ่งก็คือเนื่องจากว่ากิจกรรมที่กำหนดในข้อที่ 3 กิจกรรมที่ให้ความรู้และทักษะการประกันคุณภาพ ของให้แก่นักศึกษานั้นอบรมเชิงปฏิบัติการนั้นให้รู้เรื่องของมค2แต่ถ้าบางหลักสูตรมีมค1เราก็ต้องโยงไปสู่มค1ข้อ1ที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ปีที่แล้วมีอยู่ 28 จากหลักสูตรทั้งหมดมี 10,135 หลักสูตร
ความเอาใจใส่ของอาจารย์แต่ละหลักสูตรนะครับแล้วก็การพัฒนาครับ ก็คือแต่ว่าก็จะมีข้อที่ตรงกัน <laughs> เมื่อกี้ที่ท่านคณบดีแจ้งก็คือนักศึกษาต้องการซุ้มอาหารเครื่องดื่มนะครับก็เลยมาเลย <laughs> ตกใจตรงกันเลยครับก็คือแต่ว่าประเด็นอื่นก็แต่ว่าก็เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์โควิดเรื่องนักศึกษาปี 4ที่จะออกฝึกงานครับว่าบางที่ก็เพื่อนก็โดน cancel มาแล้วว่า ไม่ได้ มีสถานที่ฝึกงานครับแต่ว่า ก็อาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่ดูแลหลักสูตร ก็ลงมาช่วยเด็กอยู่นะครับก็
3.30 นั้นเป็น 3.61 นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อคิดกับเทียบกับจำนวน 31 บทความนะครับที่เสนอในครั้งนี้นะก็จะเป็นผลงานที่อยู่ใน2เนี่ยคิดเป็นร้อยละ 32 นะครับ 0.4 คิดเป็นร้อยละ 35 นะครับ 0.6 หรือที่กลุ่ม2เนี่ยคิดเป็นร้อยละ 12% 0.8 ก็ร้อยละ 12.9% แล้วก็ที่อยู่ ได้ 1 คะแนนนะครับก็มีร้อยละ 3.22 นะครับ
ศิษย์เก่า ก็ จบเมื่อปีที่แล้วเขาก็ได้งานเขาบอกว่าเวลาสอบเข้างานเราอาศัยเส้นหรือว่าด้วยความสามารถเขาก็บอกว่าไปเขาเรียกไปสัมภาษณ์ก็10 กว่ารายสาเหตุที่เขาเลือกเพราะอะไรสื่อภาษาอังกฤษหรือว่าทางด้านเขาบอกว่าเน้นภาษาไทยนี่แหละแต่ความการตอบประเด็นต่างๆให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างหรือที่ต้องการขององค์กรว่าท่านได้เทรนมาดีแล้วสำหรับศิษย์เก่า ก็ได้งานก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้สัมภาษณ์ในศิษย์เก่าแต่แค่โดยสรุปแล้ว <laughs> เรื่องมันมีความเสี่ยงอยู่เรียงลำดับได้อยู่3ประเด็นด้วยกันในตรวจประเมินในครั้งนี้ อันที่หนึ่งก็คือความเสี่ยงเรื่องของนักศึกษาที่จะออกไปสู่ตลาดแรงงานเพราะว่าโดยเฉพาะทางด้านการท่องเที่ยวกับโรงแรมเพราะว่าเกิดจากโรคโควิด
ผมต้องขอขอบพระคุณท่านประธานนะครับท่านกรรมการทั้งสองท่านนะครับ ที่วันนี้ได้กรุณาสละเวลามีค่าของท่านมาอยู่กับเราทั้งวันแล้วก็ เห็นท่านทำงานหนักมากนะครับข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่จะมายืนยันกับคะแนนที่เราได้ประเมินตัวเองไป ก็ แอบดีใจนะครับว่า ในหลายส่วนนะครับที่เราพยายามทำท่านก็ ไปค้นไปคว้าไป ขุดลงไปดูต้องใช้ภาษาอย่างนี้นะครับจนทำให้เราได้คะแนนเพิ่มขึ้น จาก 4.06 ขึ้นมาเป็น 4.09 ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็ต้องเรียนท่านกรรมการทั้ง3ท่านนะครับว่า คณะศิลปศาสตร์นั้นทำงานหนักตลอดนะครับ ตั้งแต่ผู้บริหารยันลงไปจนถึง นะครับแม่บ้านกันเลยทีเดียวทุกคนก็รับนโยบายแล้วก็นำไปบริหารจัดการนะครับจนได้รับความสำเร็จต่างๆมากับหลักสูตรเนี่ย เราได้รับรางวัลการพัฒนาหลักสูตรนะครับ ดีเด่นเป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ทุกคนมีความมุ่งมั่น นะครับในการที่จะทำงานกันทุกคนให้ท่านเชื่อมั่นว่าคะแนนที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นคะแนนที่ เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของเราจริงๆ
ในนามของผู้ประเมินของสกอ.ก็ต้องขอบคุณทางคณะบดีและก็ทีมงานของคณะ ศิลปศาสตร์ทุกท่านที่ประกันด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมแล้วก็อาจารย์รุ่งโรจน์ก็ถือว่า เราได้ร่วมงานกัน